รอกันนานไหมครับ ของเข้ามาแล้วนะ ลายเบนซ์หัวมังกร ลายเบนซ์มังกรพลอย ลายเบนซ์ธรรมดานะครับ ห้างทองรักษ์ศิริ อยุธยาวันนี้จะมา unbox ลายสร้อยให้ลูกค้าได้ชมกัน เริ่มมาที่เบนซ์หัวมังกรพลอย เส้นล่างสุดจะเป็น 10 บาท 2 บนจะเป็น 5 บาทนะครับ สามารถสั่งทำได้ทุกน้ำหนักตั้งแต่ 1 บาทจนถึง 20 บาทเลย มาก็จะเป็นเบนซ์มังกรพลอยของพระ 3 องค์ของพระ 5 องค์นะครับ มียาวตั้งแต่ 25 เซนถึง 35 เซนสวมหัวได้สบายๆ แล้วก็จะมีเบนซ์ธรรมดานะครับ ที่ไม่ได้เป็นหัวมังกร ก็มีเข้ามาเหมือนกันตัวนี้ มาให้ชมกันใกล้ๆอีกทีนะครับ ถึงความสวยของหัวมังกรฝังพลอย แข็งแรงทนทานนะครับ ใส่สวยมากเลยลายนี้ อันนี้เป็นเบนซ์2สลึงครับ ท่านใดที่ไม่สะดวกมาที่ร้าน เรามีบริการส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ มีใบรับประกันให้ สนใจชมเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ห้างทองรักษ์ศิริ อยุธยาครับ